โอ้ยพระจันทร์พระอาทิตย์ทรงกฎไม่ใช่พระจันทร์ทรงกฎ
เอาไปแล้วกันแล้วจบลงแล้วจบกระถางลงแล้ว
พระอาทิตย์ทรงกฎใหญ่มากใหญ่มากจนจอรับไม่ได้เลยนะเนี่ย
เออนี่นะเป็นเจ้าภาพเก่าด้วยนะคุณคุณหน้า ใช่ไหม เออ
มันใหญ่มากมันใหญ่มากใหญ่เกินกล้องเลยเนี่ย
ใช่ คุณคุณหน้าเพราะว่าจำหน้าทุกคนคนนี้ได้ให้คนหลักให้คนขับอ่ะ
แล้วมีบ้องไฟพญานาคผ่านด้วยนะ
ให้คนขับ โอ้โหเก๋ใหญ่ใจดี
ใช่ไหม
สาธุนะเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณที่มาร่วมบุญเนอะ
โอ้ โอ้วันนี้เป็นวันมหัศจรรย์มากๆเลยนะนี่ อืม
กลับด้วยกันหนึ่งล้าน ห้าแสน สี่ร้อย แปดสิบบาท เอาฟังอีกทีนะหนึ่งล้านห้าแสน สี่สิบแปดบาทแมนอยู่บอก ฮะ อ๋อเอาเอาไหมเอาไหมทั้งหมดทั้งมวลคือ หนึ่งล้านห้าแสน สี่ร้อยแปดสิบบาทสาธุ เอาลอยแล้วอย่าลืมกันนะ เอาน้ำมนต์เหรอเดี๋ยวให้หลวงปู่ก่อนก่อน
โอ้โหจนขนลุกเลย โอ้โหลงขวดเลย โอ้โหสาธุ โอ้โหตกใจหมดเลย เครื่อง